สวัสดีครับผมจากร้าน Baby First Center นะครับ วันนี้จะมารีวิวคาร์ซีทของแบรนด์ Leaman นะครับ รุ่น Neddy Up นะครับ คาร์ซีทตัวนี้นะครับเป็นคาร์ซีทที่นั่งได้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงเด็กน้ำหนักประมาณ 18 กิโลกรัมครับ คาร์ซีทตัวนี้ใช้ระบบการติดตั้งเป็นแบบ belt รถยนต์นะครับ สามารถล็อกได้เลยนะครับ แล้วก็คาร์ซีทตัวนี้ข้อพิเศษเลยก็คือเป็นคาร์ซีทจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ผลิตที่ญี่ปุ่น 100% เลยครับ ด้านข้างของคาร์ซีทตัวนี้ก็ จะมีตัวระบายอากาศนะครับที่ ทำให้น้องเนี่ยไม่ร้อนนะครับ ระหว่างที่นั่งบนรถเราเนี่ย อากาศจะ ระบายได้ดีนะครับ น้องก็จะไม่ร้อนเลย รวมถึง ตัว support ของน้องก็จะมีความนุ่มนะครับ นุ่มแต่ว่าไม่ยวบนะครับ เป็นแบบนุ่มแบบแน่นนะครับ ทำให้น้องนั่งแล้ว สบายนะครับ support ตัวน้องได้อย่างดี แล้วก็วัสดุเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ วัสดุแข็งแรงมากๆเลย แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถปรับความสูงของศีรษะนะครับ ขึ้นสูงได้เลยนะครับ คาร์ซีทตัวนี้เนี่ยรองรับการใช้งานถึงเด็กประมาณ 105 เซนติเมตรนะครับ หรือประมาณ 18 กิโลกรัมครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถติดตั้งได้ทั้งแบบหันหน้าเข้า หรือว่าแบบหันหน้าออกก็ได้นะครับ การปรับระดับตัวนี้ก็ถ้าเป็นเด็กแรกเกิดนะครับ เราจะปรับระดับท่านอนได้ 1 ระดับนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นเด็กโตแล้วเนี่ยเราจะหันหน้าออกนอกรถนะครับ แล้วก็ปรับได้ประมาณ 3 ระดับนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูเรื่องของ โดยรวมของคาร์ซีทตัวนี้นะครับ คาร์ซีทตัวนี้เนี่ยเป็นคาร์ซีทที่ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ เป็นที่ผลิตที่เมืองนาโกย่านะครับ เป็นคาร์ซีทที่ ได้รับมาตรฐานการทดสอบ ของ R44/04 นะครับ ก็คือตัวนี้ปลอดภัยกับการนั่งคาร์ซีทสำหรับน้องแน่นอนนะครับ จะมีสติกเกอร์มาตรฐานติดไว้นะครับ เป็น R44/04 นะครับ คาร์ซีทตัวนี้นะครับติดตั้งแล้วง่ายและแน่นมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการติดตั้งให้ดูก่อนนะครับ ว่าติดตั้งคาร์ซีททำยังไงนะครับ ครับผมต่อไปเราจะทำวิธีการติดตั้งคาร์ซีท ในรถยนต์เด็กนะครับ ว่าติดตั้งยังไงบ้างนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ติดตั้งแบบเด็กแรกเกิดก่อนนะครับ วิธีการปรับคาร์ซีทตัวนี้ก็คือ เราต้องปรับคาร์ซีทให้เขาเป็นท่านอนก่อนนะครับ ด้านล่างเขาจะมีเป็น ลูกศรอยู่ตรงฐานสีเทาข้างล่างนะครับ เป็นลูกศรชี้อยู่ เราก็ปรับคาร์ซีทนะครับ ให้ลูกศรสีฟ้า เจอกับลูกศรสีเทานะครับ วิธีการปรับก็คือตรงใต้ฐานที่นั่งของน้อง ตรงนี้เขาจะมีที่บีบเพื่อปรับระดับเรากดปุ๊บแล้วเราก็ ปรับระดับนะครับ ให้เขาเป็นท่านอนแบบนี้นะครับ เด็กแรกเกิดจะได้1ระดับนะครับ ในการปรับนอน ก็คือเมื่อกี้แล้วเราก็ปรับมาแบบนี้นะครับ ปรับเป็นท่านอนแล้วเราก็หันหน้าน้องนะครับ ไปทางเด็ก ไปทางเบาะแบบหันหน้าเข้าหาเบาะนะครับ แล้วก็พอเราปรับเนาะเราก็หันหน้า น้องไปทางเบาะรถยนต์นะครับ แบบนี้นะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ดึง belt ออกมา ดึง belt ออกมาเลยนะครับ พอดึง belt เสร็จปุ๊บนะครับ เราจะใช้ สาย belt นะครับ อันนี้นะนี่ครับ เอาสาย belt เส้นนี้นะครับ สอดจากจุดที่อยู่ฝั่งเดียวกับ belt นะครับ แล้ว ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คือใส่เข้าไปเลยแบบนี้ เสร็จแล้วก็ ให้ belt นะครับ ทะลุไปยังอีกฝั่งหนึ่งของคาร์ซีทเลยนะครับ คาร์ซีทเขาจะมีอยู่ช่องข้างหลังที่มันสามารถทะลุกันได้นะครับ นี่ครับ เสียบนี้ก่อนนะครับ ให้เขาทะลุจากฝั่งนี้มาผูกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็ จัดเรียงสาย belt ให้เขาอยู่ในลักษณะที่ไม่พันนะครับ ให้เขาเรียบตรงอยู่เสมอทุกเส้นนะครับ ก่อนนะครับแบบนี้ จากนั้นเราก็จะเอาสายเข็มขัดของรถเรานะครับ ไปเสียบกับจุดล็อกของ belt นิรภัยเลยนะครับผม นะครับพอเราเสียบเสร็จปุ๊บทีนี้เราจะมาดึงสายเส้นนี้นะครับ ให้เขาตึงนะครับ ดึงยังไงให้ตึงก็คือ ดึงจนกว่าเส้นตรงนี้นะครับ เส้นข้างล่างตรงนี้นะครับเขาจะตึง ถ้าเส้นนี้ตึงเมื่อไหร่นะครับคาร์ซีทของเราก็จะติดตั้งแล้วแน่นหนามากนะครับ ค่อยๆดึงนะครับลองดึงไปก่อน ดึงนี่ครับเข้าไปก่อน ดึงเส้นนี้นะครับ ย้อนเข้าไปให้มันตึงก่อนไล่สายคืนก่อน แล้วก็ จัดแจง belt นะครับ belt เราพยายามอย่าทำให้มันพันนะครับ ถ้า belt พันโอกาสที่แน่นก็จะ น้อยลงนะครับ เสร็จแล้วเราดึงนะครับ ดึงเส้นนี้นะครับ ดึงจนกว่า เส้นข้างล่างของฝั่งเดียวกับ belt เราเนี่ยครับ ตึง นะครับ เส้นนี้ต้องตึงก่อน นี่พอตึงปุ๊บนะครับ เราก็ดึงสายนี้ย้อนกลับ นะครับ ดึงครับ เส้นนี้นะครับ ดึง เสร็จแล้วก็ อาจจะเอามือเรานะครับ ช่วยกด มือนี้ดัน แล้วก็มือนี้ก็ดึงนะครับ ดึงพอดึงแล้วเนาะทีนี้ ตรงนี้จะเห็นสังเกตเห็นตัวปุ่มสีส้มนะครับ ตรงนี้นะ เราจะกดปุ่มสีส้ม ปุ๊บ เสร็จแล้วเราเอาเวลเส้นที่เราจับไว้อยู่นะครับ ใส่เข้าไปเลยมันจะเป็นร่องอยู่ มือเราต้องตึงอยู่ตลอดเวลานะครับ มือที่เราจับ belt อยู่ต้องตึงตลอดเวลา พอเรากดปุ๊บแล้ว belt เขาใส่เข้าไปได้เนี่ยเราก็กดดันออกมานิดนึง ให้เขาหนีบนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะเอา belt เส้นนี้สอดเข้ากับช่องสีฟ้าบริเวณนี้นะครับ ใส่เข้าไปก่อน นี่ครับเสร็จละพอเราเข้าไปในช่องสีฟ้าที่มันเป็นร่อง belt นะครับเราก็ ดึง belt คืนนะครับ เสร็จแล้วครับอันนี้คือวิธีการติดตั้งคาร์ซีทแบบเด็กแรกเกิดนะครับ สรุปง่ายๆก็คือเราจะเอา belt สอดจากจุดนี้นะครับไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วเราล็อกคาร์ซีทไว้ จากนั้นเราดึงเส้น belt นะครับจนกว่าเส้นนี้จะตึงนะครับ เส้นนี้ตึงปุ๊บเราก็จะดึง belt ที่เหลือ ดึงกลับมาให้ตึงเหมือนเดิมแล้วล็อกกับจุดสีส้มตรงนี้นะครับ พอล็อกเสร็จเราก็จะเอามาเข้ากับร่องตรงนี้ไว้ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับคาร์ซีทเราก็จะมีความแน่นหนา สามารถใช้งานได้แล้วนะครับทดสอบดึงได้เลยว่าดึงออกไหม ครับดึงไม่ออกนะครับแน่นหนามาก เป็นการควบคุมการล็อกไว้ทุกทิศทางเลยนะครับคาร์ซีทเราจะแน่นหนานะครับกดไม่ออกนะครับนี่ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับผม ทีนี้ถ้าเกิดเราจะเอาคาร์ซีทออกนะครับเราก็ทำย้อนกลับนะครับ เอาสายเส้นนี้ออกก่อนนะครับปึ๊บ แล้วก็กดปุ่มสีส้มนะครับเพื่อปลดล็อกเส้น belt ออก พอเราเอาเส้น belt ออกแล้วปุ๊บเราก็กดปุ่มปลดล็อก belt สีแดงนะของรถเรา เสร็จแล้วก็ดึงสายย้อนกลับ เสร็จแล้วครับแค่นี้เองตอนนี้สามารถเอาคาร์ซีทยกออกได้แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการที่จะอุ้มน้องลงคาร์ซีทนะครับว่าเด็กแรกเกิดเนี่ยเราอุ้มน้องลงคาร์ซีทกันยังไงนะครับต่อไปจะเป็นวิธีการที่จะนำน้องลงคาร์ซีทนะครับว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างขั้นตอนที่1นะครับ เราพอเราติดตั้งคาร์ซีทเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเตรียมอุ้มน้องลงโดยการ กดปุ่มนะครับใต้นี้นะครับจะเห็นปุ่มอยู่ข้างใต้นะปุ่มสีแดงๆตรงนี้นะครับนี่นะ จะมีปุ่มสีแดงอยู่ เราดันปุ่มสีแดงเข้าไปก่อนนะครับ จากนั้น เราจะดึง สาย belt นะครับเส้นนี้นะครับ ดึงออกมาแบบนี้ นะครับ ดึงออกมาเพื่อให้ belt เขามีขนาดที่ยาวออกมาก่อน ถ้า belt ยาวจะทำให้เราติดตั้งแล้วเราอุ้มน้องเข้าออกง่ายยิ่งขึ้นนะครับ วิธีการที่ดึงก็คือต้องดึงที่สาย belt เส้นนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าดึงที่ตัวนวมตรงนี้ที่รองบ่าน้องเนี่ยจะดึงไม่ออกนะเพราะว่าเขาล็อกไว้ เราต้องดึงตรงนี้นะครับเท่านั้นนะครับดึงออกมา กดปุ่มนะครับ ออกมาจากคอน้อง belt ก็จะเริ่มยาวประมาณนี้นะครับทีนี้ถ้าเกิด belt มันยาวไปอยากให้เขาสั้นนะครับวิธีการก็คือเราก็เอามือรองไว้เหมือนเดิม เสร็จแล้วเราก็ดึงปลายสายที่อยู่บริเวณนี้นะครับ ดึงเลยครับโดยที่ไม่ต้องกดปุ่มออกนะ ดึงให้เลย belt ก็จะสั้นลงนะครับแบบนี้ จะยาวกดปุ่ม นี่ประมาณนี้ครับพอเราทำ belt ยาวเสร็จแล้วปุ๊บเราจะมากดปุ่มปลดล็อกคาร์ซีทที่ปุ่มตรงนี้สีแดงนะครับจะมีปุ่มอยู่เป็นเข็มขัดของ belt เอานิ้วโป้งกดนะครับปุ๊บหยิบออกมา นี่ออกมาแล้วครับแล้วก็หยิบหัวเข็มขัดแยกออกเป็น2ฝั่งซ้ายขวา นะครับแยกกันก่อน ให้อยู่ห่างๆจากน้องเลยนะครับน้องนั่งจะได้ไม่ทับ belt เรานะครับทีนี้พอเราทำอย่างนี้ปุ๊บเราก็เตรียมอุ้มน้องนะครับ ลงไปที่เบาะ น้องเนี่ยจะต้องไม่เอาผ้าห่อตัวพันน้องไว้นะครับต้องเอาผ้าห่อตัวออกก่อนนะแต่เสื้อผ้าธรรมดานะครับเสร็จแล้วก็ อุ้มลงนะครับพยายามให้ศีรษะเนี่ยอยู่ที่ตรง นี้ก่อนเป็นหลักนะครับเสร็จแล้วก็จัดเรียงด้านล่างอีกทีหนึ่ง อย่างเงี้ยครับ พอเราวางน้องเสร็จปุ๊บเราจะเอาสาย belt นะครับที่เป็นนวมตรงนี้ มาพาดที่ไหล่น้องก่อนนะครับทั้งสองฝั่ง แบบนี้นะครับ แล้วเอาเข็มขัดนะครับที่เป็นหัวสีดำๆตรงนี้นะครับ2อัน อันนี้เราเอามาประกบกัน นะครับประกบกันเหมือนจิ๊กซอว์เลยนะครับ ปึ๊บนะพอประกบกันปุ๊บ เราจะมา เอาหัวเข็มขัดตัวนี้เสียบคืนนะครับ เน้นย้ำก็คือต้องให้หัวเข็มขัดเราประกบคู่กันแล้วเสียบพร้อมกันนะครับถ้าเราเสียบแยกเข็มขัดจะไม่ล็อกให้นะ พอเราเสียบเสร็จปุ๊บนะครับเราก็เอามือเรามาลองที่สาย belt ตรงหน้าอกน้องก่อนเสร็จแล้วดึงให้กระชับช่วงต้นขาก่อนนะครับ แบบนี้แล้วก็ดึงปลายสายตัวนี้ออกนะครับเพื่อให้สาย belt เส้นที่อยู่ตรงนี้เขาแน่นนะครับนี่คือดึงเลย โดยที่มือนี้ยังรองอยู่นะครับรองเพื่อไม่ให้สาย belt เขาลงเร็วเกินไปแล้วทับหน้าอกน้องนะครับ โอเคแล้วก็พอตึงๆนิดนึงก็เสร็จสิ้นแล้วครับวิธีการนำน้องเข้าคาร์ซีทนะครับ แล้วก็พร้อมเดินทางให้แล้วนะครับส่วนถ้าเกิดเราจะเอาออกเราก็ทำย้อนกลับนะครับกดปุ่มคลายสาย belt ที่อยู่ตรงใต้เบาะตรงนี้นะครับปุ่มสีแดง กดปุ่มไว้แล้วดึงสาย belt ออกมาจากตรง กลางน้องนะครับดึงออกมาเลย พอดึงเสร็จปุ๊บเรากดปุ่มสีแดงเพื่อปลดล็อก belt คาร์ซีทปึ๊บ หยิบหัวเข็มขัดออกแยกไว้นะครับแล้วก็อุ้มน้องออกได้เลย เสร็จแล้วครับวิธีการเอาน้องออกจากคาร์ซีทต่อไปจะเป็นวิธีการติดตั้งคาร์ซีทนะครับสำหรับน้อง ที่น้ำหนักประมาณ9กิโลถึง18กิโลกรัมแล้วนะครับ เราจะติดตั้งคาร์ซีทโดยการหันหน้าออกมาตามปกตินะครับ ขั้นตอนที่1ก็คือเราปรับระดับคาร์ซีทให้เหมาะสมกับน้องก่อนนะครับจะมีอยู่3ระดับลูกค้าสามารถเลือกเลยว่าจะเอาระดับที่1 2 หรือ3นะครับก็ปรับเอนได้เลยจะเอา1หรือ2หรือ3ได้หมดเลยอันนี้ตัวอย่างจะเป็นระดับที่1ให้ดูก่อนนะครับ ปรับเป็นท่าเบอร์1นะครับลูกศรชี้ที่เบอร์1 แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะหยิบดึง belt ออกมานะครับ ปึ๊บ ดึง belt ออกมา พอเราดึง belt เสร็จปุ๊บ เราก็จะหยิบ belt ชุดนี้นะครับทั้งชุดเลยนะเอาหัว belt ทะลุจากฝั่ง นี้ ไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือสอดใต้หลังคาร์ซีทเขาจะมีช่องว่างให้เราสามารถเอาสายเข็มขัดเราสอดเข้าไปได้อยู่นะครับ เราก็สอดเข้าไปเลย นี่ครับสอดเข้าไปเลยนะอย่างนี้ ติดตั้งจะเหมือนกับเด็กแรกเกิดเลยครับเพียงแต่ว่าเราแค่หันหน้าออกเฉยๆนะครับ ทะลุจากฝั่งนี้นะครับไปโผล่อีกฝั่งหนึ่ง อย่างนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาหัวเข็มขัดที่เราสอดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยไปเสียบกับตัวล็อกของรถเรานะครับ โดยที่สาย belt ที่เราล็อกนะครับพยายามอย่าให้สาย belt เขาพันนะครับเพราะถ้าเกิดสาย belt พันส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยจะทำให้คาร์ซีทที่เราล็อกเนี่ยจะไม่แน่นหนาเลยนะครับ อันนี้สาย belt ต้องทำให้มันตึงก่อน ตัวเส้นนี้แล้วก็ไล่แล้วก็ดึงสาย belt เส้นนี้นะครับกลับ เช็คดูอีกทีนึงว่ามันพันไหมไม่พัน นะครับ ดึงเส้นฝั่งตรงข้ามเขาเพื่อให้เส้นที่อยู่ใกล้กับตัว belt เนี่ยครับให้อยู่ใกล้เนี่ยให้มันตึงก่อนเพราะถ้าเกิดเส้นนี้นะครับเขาไม่ตึงมันจะยังโยกได้อยู่ทุกเมื่อนะครับต้องดึงให้เส้นนี้เขาตึงก่อน นะครับมันจะมีขีดสีแดงอยู่นะครับ แล้วก็อยู่ให้เส้น belt เนี่ยครับอยู่ที่ระดับที่เป็นขีดสีแดงอยู่ นะครับเป็นระดับที่เขาใช้ในการติดตั้งของแบบเด็กโตนะครับ แล้วก็ดึงเส้นเข็มขัดของรถยนต์ให้ตึง นะครับดึงให้ตึงพยายามต้องให้ตึงทุกเส้นนะครับ แล้วก็ดึงไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ อาจจะช่วยนะครับมือหนึ่งอาจจะกดที่เบาะนะครับให้มันแนบชิดกับรถเรามากยิ่งขึ้นจะได้แน่นนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ พอดึงปุ๊บแล้วแน่นนะครับ ปุ่มสีส้มตรงนี้เรากดปุ่มสีส้มไว้นะครับ กดไว้อย่างนี้นะแล้วมันจะมีร่องนี้อยู่ เราจะเอาสาย belt เข้าร่องนี้นะครับ กดปุ่มสีส้มนะครับแล้วก็เอา belt นะครับ ใส่เข้าไป นี่อย่างเงี้ยครับ กดปุ่มส้มแล้วเอา belt ใส่เข้าไปเสร็จแล้วดึงปุ่มส้มกลับขึ้นมาให้มันหนีบ 100% ก่อน นะครับนี่เข้าไปละนี่ครับเข้าไปแล้วนะ พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ดึง belt กลับนะครับดึง belt ย้อนกลับได้เลย ปุ๊บ เสร็จแล้วครับ พอเราติดตั้งเสร็จปุ๊บเราก็เช็คก่อนนะครับว่าคาร์ซีทตัวนี้เนี่ยติดตั้งแล้วแน่นหนาจริงหรือเปล่าในการดึงออกมาจากเบาะรถยนต์นะครับถ้าดึงออกมาแล้วไม่ไปเนี่ยแปลว่าติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ นะครับดึงไม่ออก เช็คแค่จับก็รู้แล้วครับว่าแน่นอันนี้นะครับ ดึงไม่ออกนะครับ เสร็จแล้ววิธีการติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กที่โตแล้วนะครับ ทีนี้ บางคนนะครับสงสัยว่าถ้าเกิดเด็กที่โตแล้วเนี่ยเวลานั่งเนี่ยส่วนสูงเนี้ยอาจจะสูงเกินไปแล้วน้องอาจจะ support อาจจะไม่พอดีคอน้อง เราสามารถปรับ support ตัวนี้ให้สูงขึ้นตามตัวน้องได้นะครับ วิธีการก็คือ เราต้องกดคลายสาย belt ตรงนี้ก่อน กดปุ่มไปเลยครับ กดปุ่มคลายสาย belt ก่อนนะครับ ปึ๊บ กดปุ่มตรงนี้ สีแดงกดปุ่ม แล้วเราก็ดึงออกมา ให้สาย belt เขาตึงก่อน พอ belt มันยาวปุ๊บนะครับ ตรงนี้จะมีเป็นเชือกอยู่นะครับ เป็นผ้า เรากระตุกผ้าขึ้นได้เลยครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะสูงขึ้นแล้ว สูงขึ้นตามความสูงน้อง เราก็ปรับไปเลยว่าน้องสูงกี่เซนแล้วก็ปรับเลยนะครับ นี่ปรับไปเลย ตัวนี้คาร์ซีทตัวนี้รับความสูงได้ที่ประมาณ 105 เซนติเมตรนะครับ ก็คือถ้าน้องสูงไม่เกิน 100 เซนติเมตรเนี่ยคือนั่งได้นะครับ แต่ถ้าเกิดสูงเกินกว่านั้นก็ต้องเปลี่ยนคาร์ซีทใหม่นะครับ ให้ความสูงเขาเหมาะสม นะครับ ตัวนี้ก็การติดตั้งก็จะประมาณนี้ ติดตั้งง่ายมากเลยนะครับ ทีนี้ ข้อสำคัญเลยคือ การที่จะต้องนั่งคาร์ซีทเนี่ยควรจะต้องนั่งตั้งแต่แรกเกิดนะครับ ก็ สามารถนั่งได้เลยตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ นั่งได้ตั้งแต่วันแรกที่ออกจากโรงพยาบาลนะครับ จนถึงเด็กประมาณ 105 เซนติเมตรหรือประมาณ 18 กิโลกรัมนะครับ ครับผมหากสนใจสินค้าตัวนี้นะครับ ผมก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ เพจ Baby First Center นะครับ หรือว่าเว็บไซต์ของ Baby First นะครับ หรือว่าจะมาดูสินค้าจริงที่หน้าร้านได้เลยนะครับ ผมหน้าร้านอยู่นนทบุรีท่าอิฐนะครับ เราจะมีบริการติดตั้งให้ฟรี แล้วก็สอนการใช้งานให้ ครบครันลูกค้าสามารถใช้งานได้เลยทันทีเลยนะครับหากสนใจคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับร้าน Baby First Center ได้เลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ